ไปไหนอ่ะ
ไหน
ที่กว้างๆลานกว้างๆ
จะรีบจะรีบไป
ไปไป
พี่นัดก่อน
แก้บนให้เธอน่ะ แก้บนให้เธอ
ยังไม่ถึงพันเลย
เอามาครับสวัสดีครับ
ทุกเลย
ระหว่างไปไหม ระหว่างไปไหม
อึงอ่าง อ่าง
เดี๋ยวดีกว่าเดี๋ยวเด็กถ่ายรูปคู่กันเองก่อนได้ไหมว่าเดี๋ยวจะสู รายการยาวดีนะไป
โอ้พูดเยอะ
ไหนเล่าใหม่นี้แหละดี
ที่เลือกคำถามมาเล่าอ่ะ
ที่ทำเสียงอ่อนนุ่มอ่ะ
คำถามจากทางบ้านไงที่เลือกมา
จำไม่ได้ เรื่องเก้าอี้เหรออะไร
ในขณะที่คุณครูกำลังยืนสอนอยู่หน้าชั้นเรียน
เสียงเพราะมาก
ทันใดนั้น เสียงอันอ่อนละมุน
แต้วมา
แต่ดีเจน่ารักเลย คุยเก่งอ่ะ
พี่ตอนนี้ก็ เล่นกับไบร์ทน่ารัก
ทำไมไปไม่ต้องใช้ไฟอ่ะ
ไฟขาว
ไบร์ทมีหัว
เอฟเอฟ เอฟไฟขาว
ไฟ
จะไปละ
เดี๋ยวดูก่อนพี่นัททิว อ๋อ
แม่ทำ
พี่นัททิว พี่นัทพี่นัท กลับเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกด้วย
ถ่ายถ่ายถ่าย
ไปพรุ่งนี้ซ้อมปกติป่ะ ซ้อมซ้อมตามตารางไหมสองทุ่มไหม
ฮะ
พรุ่งนี้อ่ะซ้อมอ่ะ ปกติใช่ไหม
ตามตาราง
เราไปเช็ควันเสาร์ด้วยนะวันเสาร์
อะไรนะ
วันเสาร์อ่ะ
วันเสาร์ทำไม
ซ้อมด้วยไม่ใช่เหรอ
ซ้อมอะไร
ก่อนไปงานเพชร
ก่อนไปงาน
ซ้อมอยู่ด้วยตามตารางอ่ะ
มาเรียนเช็ค
แล้วก็เหมือนงานเนี่ย
แล้วก็กลับมา
แล้วก็
ก็ซ้อมอีก
เอาเหรอ
แต่ไม่รู้ว่าตอนเช้าไปต้องไปซ้อมหรือเปล่าไง
ตารางมันซ้อน
เพราะว่าถ้าใครมีงานก็อาจจะให้ไปงานเลย
มาเรียนเช็คไว้ยังไม่เคยไปซ้อม
แต่เสร็จจากเพชรอะไปต้องมีซ้อมแน่
แต่เพชรอะมัน
พร้อมยังงานเพชร พร้อมขนเพชร
ซ้อมก่อนเพชรนี่เหรอ
ใช่
ๆใช่
แล้วก็มีซ้อม
โอเคไหมโอเคไหม
รู้แล้ว
เฮ้ยอารมณ์ดีนะมันให้ปลาไฟไปแล้วเนี่ย
จะไปก็ไป
โอเค
ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
บายบายเจอกัน
Goodbye Goodbye
เราถ่ายรวมกันไหมจ๊ะ
ถ่ายรวมเหรอ
ขอไฟพี่เนี่ยหันไปทางนี้ขอไฟ
ได้ครับขอถ่ายรวมสักรูปได้ไหม
ขอไฟพี่ทางนี้ ไม่เราหันไปทางไฟพี่
ไม่ทางนี้ถูกแล้ว
แล้ว
ไม่